안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะกลับมาพูดถึงเรื่องราวของสาวๆวง New Jeans กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนนี้เนี่ยกระแสของ New Jeans เรียกได้ว่าไปได้ดีมากๆเลย มีแฟนๆหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็เป็นจำนวนมากเลยที่ให้ความสนใจมากๆกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของสาวๆเด็กๆ New Jeans และที่สำคัญนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าชาวเน็ตเกาหลีรวมไปถึงผู้คนเกาหลีนั้นเนี่ยจะชื่นชอบแล้วก็หลงไหลในความน่ารักของ New Jeans กันมากๆเลยด้วยคอนเซปต์ที่น่าสนใจแล้วก็การโปรโมทที่ดูแปลกใหม่นะครับ New Jeans นั้นในตอนนี้เป็นที่สนใจแล้วก็เป็นที่ค้นหาแล้วก็กำลังได้รับความสนใจอยู่อย่างมากเลยจริงๆ นอกจากสาวๆ New Jeans แล้วนะครับที่จะได้รับความสนใจมากๆแล้วเนี่ยตัว CEO ของ ADOR นะครับหรือว่ามินฮีจินในตอนนี้ก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันเลย มีคำชื่นชมมากมายนะครับที่พุ่งมายังมินฮีจินในเรื่องของความเก๋ความอาร์ตของงานโปรโมทนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ของวง รูปแบบของศิลปะที่ใช้ร่วมกันกับการเดบิวต์ครั้งนี้ ทั้งใน MV งานภาพต่างๆนะครับมินฮีจินเนี่ยได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับคำชื่นชมมากมายเลย อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่างานของฮีจินที่เป็น CEO ของค่าย ADOR ในตอนนี้นะครับเป็นงานศิลปะที่เก๋เป็นงานอาร์ตที่ดีมากๆ ตั้งแต่อยู่ใน SM แล้วมักจะได้รับคำชื่นชมและถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ หลังจากที่ออกจาก SM มานะครับและในตอนนี้ก็เป็นประธานหรือว่าเป็น CEO ของค่าย ADOR ซึ่งเป็นค่ายต้นสังกัดที่ดูแล New Jeans อยู่เนี่ยคุณมินฮีจินของเรานั้นนะครับก็มีอิสระในการทำงานมากขึ้น อยากหยิบจับอะไรใส่เข้าไปใน MV หรือว่าผลงานของตัวเองเนี่ยก็สามารถหยิบจับเข้าไปได้อย่างเต็มที่ สามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเข้าไปได้อย่างเต็มที่เลย แต่ว่าก็กลับมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นมานะครับจากแฟนอินเตอร์ในเรื่องของความชอบส่วนตัวนะครับที่มีคนเนี่ยสังเกตเห็นว่าคุณมินฮีจินนั้นดูเหมือนว่าเธอนั้นเป็นคนที่สนับสนุนเปโด ซึ่งเปโดนี่นะครับก็เป็นโรคชนิดหนึ่งนั่นก็คือโรคใคร่เด็กนั่นเอง จะมีความผิดปกติทางจิตใจนะครับของผู้ใหญ่ หรือว่าวัยรุ่นตอนปลายที่มีความต้องการทางเพศ หรือว่ามีความชื่นชอบในลักษณะเฉพาะของเด็กนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นมานะครับหลังจากที่แฟนๆเนี่ยได้มีการเห็นรูปภาพต่างๆ ที่คุณมินฮีจีนั้นได้โพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปห้องนะครับที่มีการประดับตกแต่งไปด้วยรูปภาพเด็กโป๊เปลือย และก็มีรูปภาพของเด็กที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับเป็นจำนวนไม่น้อยเลย และหลังจากที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมานะครับก็มีแฟนๆบางส่วนเนี่ยที่ไม่อยากสนับสนุนต่อไป เพราะว่าตัวประธานค่ายหรือว่า CEO นั้นเนี่ยมีความชอบที่ผิดปกติแบบนี้นะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อเด็กๆด้วย เพราะว่าก็มีแฟนๆหลายๆคนที่บอกว่าในตอนแรกนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าประธานค่ายอย่างมินฮีจินนั้นจะดูแลเด็กๆใน New Jeans เนี่ยได้ดีมากๆเลย มีการพาไปกินข้าวสนิทสนมกันมากๆนะครับดูเป็นประธานค่ายที่ให้ความสนใจดูแลเด็กๆในค่ายนั้นอย่างดีมากๆ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย มุมมองของหลายๆคนก็เปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาบางคนเนี่ยก็เป็นห่วงเด็กๆ NewJeans มากๆเลยถ้าหากจะต้องอยู่แบบนี้ต่อไปอาจจะไม่ดีต่อตัวเด็กมากๆและก็ยังมีนะครับบางคนที่บอกว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อกระแสของ NewJeans หรือเปล่าถ้าหากว่ามีคนที่ไม่อยากสนับสนุนเพิ่มขึ้นเรื่องของประธานค่ายอาจจะส่งผลมายังตัวเด็กๆและก็ส่งผลกระทบต่อตัววงทำให้กระแสของวงนั้นเป็นที่สนใจน้อยลงและก็มีคนเนี่ยไม่สนับสนุนเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการออกมายืนยันและเป็นเพียงแค่การพูดกันของทางแฟนคลับเท่านั้นซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับก็ต้องรอทาง CEO ของ ADOR หรือว่ามินฮีจินนั้นออกมาพูดถึงกันอีกครั้งนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นมายังไงกันแน่และเราก็ขอให้ทุกคนนั้นฟังข่าวหรือว่าฟังข้อมูลต่างๆที่มีขึ้นไม่ว่าจะจากทางไหนก็ตามนะครับแบบฟังหูไว้หูรอข้อสรุปต่างๆออกมาก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเลิกสนับสนุนสาวๆ NewJeans นะครับเพราะว่าแฟนๆอีกหลายคนมากๆเลยเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเด็กๆ NewJeans ไม่ได้เป็นผลที่มาจากเด็กๆ NewJeans เลยสักคนและที่สำคัญนะครับในตอนนี้ NewJeans กำลังไปได้ดีมากๆกระแสต่างๆเนี่ยดีมากเลยจริงๆนะครับยอด Pre-order ของอัลบั้ม NewJeans ในการเดบิวต์ครั้งนี้เนี่ยทะลุ 100,000 อัลบั้มไปแล้วนะครับใน K-Town for You โดยใช้เวลาเนี่ยเพียงแค่ 34 ชั่วโมงเท่านั้นเป็นยอดที่เร็วที่สุดในเกิร์ลกรุ๊ปเลยนะครับในตอนนี้เรียกได้ว่ากระแสเนี่ยมาดีมากๆหลายๆคนก็เลยเป็นห่วงนะครับกลัวจะกระทบกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของสาวๆมากๆยังไงก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าทางคุณมินฮีจินนั้นจะออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้ไหมหรือว่าจะไม่พูดอะไรเลยแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามปกตินะครับยังไงก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็มารอดูกันสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือมีข้อมูลอะไรอยากแชร์เนี่ยสามารถคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง